ครับผม วันนี้นะครับก็ จะ พามา เสียบยอดนะครับ กระท่อมนะครับ ใส่ต้นกระทุ่มนานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระทุ่มนานะครับ ตัวนี้ก็คือต้นที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ก็ เราก็จะนำยอดกระท่อมมาเสียบเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นยอดกระท่อมนะครับ ที่เราได้มานะครับ ก็ ถือว่า สวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา จัดการ ให้ดูเลย อันดับแรกเลยครับ ก็แต่งนะครับ แต่งกิ่งออก ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้เราจะ เสียบแบบนั่งแท่นนะครับ ก็คือ เราจะเสียบใส่ตรงนี้เลยนะครับ เราเรียกว่าการเสียบแบบนั่งแท่นเนาะ นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้2ต้นนะครับ พอดีกิ่งเราก็ เยอะอยู่นะครับ นี้ มาเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆนะครับ ปุ๊บ นะครับ เข้ามาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแต่งนะครับ แต่งให้ผิวเขาเรียบนะครับ ควรจะเฉือนขึ้นอย่างนี้นะครับ แผลจะได้สวยนะครับ เฉือนขึ้นอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้กรรไกรตัดกิ่งมันก็จะทำให้มันช้ำนะครับ นะครับเราได้2ตอนะครับ ตัวนี้คือลงดินเรียบร้อย พร้อมนะครับพร้อมมากนะครับสำหรับ การเสียบนะครับ ก็ตัวนี้ผมจะใช้แค่2ยอดนะครับเพราะว่า ผมได้ยอดมาน้อยนะครับ ก็จะใช้แค่ ตัวนี้ลองดูนะครับก็คือกิ่ง ละ ต้นนะครับ กิ่งหนึ่งเนี่ยจะได้2ต้นนะครับเดี๋ยวเราก็ ตัดครึ่งนะครับ ปึ๊บตัวนี้จะทำนั่งแท่นนะครับ ก็คือการกรีดลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาอยู่ข้างหลังผมนะครับ มาอยู่ข้างหลังนะครับจะได้มองเห็นนะครับ พอกรีดเข้าไปอย่างนี้เราก็แกะออกนะครับ แกะออกนะครับก็จะได้เป็นรอยอย่างนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เฉียนนะครับ เฉียนฝั่งทางนี้นะครับ ชึบนะครับแล้วก็ แต่งตัวนี้นิดนึงปึ๊บนะครับ นี่ตัวนี้เราทำแผลกว้างๆแผลกว้างก็จะทำให้หน้าสัมผัสเนี่ยหน้า ใหญ่นะครับมีพื้นที่กว้างนะครับ ปึ๊บนะครับ ตัวนี้ ได้มาแล้วแล้วก็ แบะออกนะครับตัวนี้ก็แบะออกปึ๊บ ได้ตรงกลางนะครับเราก็ดันลง ชึบ ปึ๊บแผลก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ วิธีการพันนะครับ จาก ล่างขึ้นบนนะครับไล่ไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ เราจะใช้เป็นพาราฟีนก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เรา ไม่ได้เตรียมพาราฟีนมาเนาะ เอาแล้วเนี่ยครับก็คือปัญหาก็จะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ค่อยๆทำนะครับตัวนี้มันบางนะครับ ค่อยๆค่อยๆพันไปเรื่อยๆนะครับ พันจน เรารู้สึกว่าเขาแน่นนะครับ แน่นแล้วก็ น้ำไม่เข้านะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากครับ ก็คือเอาให้แผลมิดชิด เชื้อราไม่เข้านะครับ น้ำไม่เข้านะครับ ตัวนี้พาราฟิล์มตัวนี้ เทปพันตัวนี้ก็อายุ น่าจะหมดอายุแล้ว แล้วก็ค่อยๆพันไป นะครับ ปกตินะครับ ปกติถ้าเราไม่มีถุงครอบนะครับ เราก็จะพัน อะไรล่ะ เทปพลาสติกเนี่ยก็คือขึ้นมาถึงยอดเลยนะครับ เพื่อป้องกันความชื้น แต่ว่าตัวนี้ผมจะทำวิธีอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ถุงเนี่ยครับ เบอร์ 6 คูณ 10 นะครับ ที่ใช้นะครับ ก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เอาให้มันง่ายนะครับ เรียวๆไปเลยนะครับ ไปทำแบบเรียวๆไปเลย ปึ๊บ ทีนี้เราดึงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็พันไปเลยครับ ก็ทำให้ง่ายๆ ง่ายที่สุดนะครับ ดึง จบครับ หนึ่งยอด ก็ติดตามสักประมาณ 14 ถึง 20 วัน ก็จะเริ่มแทงยอดใหม่นะครับ แล้วเวลาเขาแตกยอดนะครับ งามๆแล้ว เราก็ค่อยๆมาเจาะถุงตัวนี้นะครับ เจาะนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ในร่มนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรพรางแสงก็ได้นะครับ ก็คือถ้ามันอยู่กลางแดดเราก็ต้องเอากระดาษมาห่อนะครับ ตัวนี้ก็คือเราปล่อยเลยนะครับ